โอเคครับผมสวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Bleach Soul Resonance อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับการที่เราจัดทีมเนาะผมจะมาแนะนำทีมนะครับในการที่เราจะเล่นนะ หลักๆคือถ้าเราจัดตามสายเนี่ยมันจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะมีสายฟาดฟันนะครับ มันจะเป็นคอตามสายอะหรือว่าในส่วนของตัวสนามรบนะ ก็จะมีสายฟาดฟันนะครับที่เป็นของเบียคุยะนะครับจำเป็นที่จะต้องใส่เบียคุยะ ใส่ตัวละครลงสองตัว แล้วก็ อ่าสองจากสามตัวเนี่ยต้องเป็นในส่วนของตัวฟาดฟันนะครับ โคมามุระนะครับต้องใส่โคมามุระใส่ตัวละครนะครับอ่าอย่างน้อยสองตัวแล้วก็สองจากสามตัวเนี่ยต้องเป็นสายต่อยนะครับ หรือว่าถ้าเราใส่แค่สองตัวสายต่อยสองตัวก็ได้เช่นเดียวกันนะไม่จำเป็นต้องครบสามนะขอแค่สองจากสามนะครับ ในส่วนของคานาเมะนะครับตัวของโทเซนเนี่ยนะจะเป็นสายทะลวงเนาะอันนี้สายต่อยสายฟาดฟัน สายทะลวงนะครับ ปัจจุบันเนี่ยจะมีสามสายที่เราสามารถเล่นแบบ full team แล้วมันเก่งนะครับอ่าในส่วนของสายทะลวงเนี่ยนะครับต้องใส่โทเซนแล้วก็ใส่ตัวละครสองตัวสองจากสามตัวเนี่ยต้องเป็นสายทะลวงนะครับ อันนี้คือสายที่เราได้ใช้กันบ่อยสุดแล้วนะในการที่เราเอามาตีอิคาคุเนาะแล้วก็ถามว่าสายไหนเก่งที่สุดนะครับก็จะเป็นในส่วนของสายฟาดฟัน เพราะว่าตัวละครมันครบที่สุดแล้วนะครับ ทั้งตัว buff ทั้ง damage นะครับ ถือว่าเป็นสายที่โกงมากๆนะครับผมเนาะต่อลงมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวของสายทะลวงนะครับ สายนี้เป็นสายที่ทำ combo แล้วแรงมากๆนะครับ อ่า ก็จะเป็นอีกหนึ่งสายเนาะที่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะ ผมก็อยากเล่นสายนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สายที่แบบน่าจะอ่อนที่สุดณปัจจุบันนี้นะครับสำหรับในส่วนของสายต่อยนะ ถามว่าตัวละครเนี่ยมันเก่งไหมนะครับชิโฮอินโคมุระนะครับ เป็นสองตัวละครที่เรียกได้ว่าทำ combo กันได้ดีมากๆนะครับ ถ้าเรานะครับใช้ชิโออินเนี่ยตีไปแล้วนะชิโออินก็คือตัวโยรุอิจินะ ตีๆต่อยๆไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นความแรงของตัวของเขาเนี่ยมันจะมีความแรงในตัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พลิ้วมากๆถ้าใครเล่นเก่งๆเนี่ยคือโหดมากนะครับ แล้วเขาเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยเก็บในส่วนของตัว skill สนามรบได้นะครับ พอเราใช้ชิโออินตีไปเรื่อยๆปุ๊บๆๆๆแล้วสุดท้ายเนี่ยเราใช้โคมามุระในการตีเนี่ยนะครับ ถ้าโคมามุระเนี่ยมีการ์ดครบๆเนี่ยเหมือนกับว่าตัวของเทนเคนเมโออะตอนที่เราเอ่อบังไคเนี่ยมันจะไม่โดน damage ด้วยนะนะครับ มันจะเป็นตัวที่โกงมากๆนะครับ มันจะฟันฟันปึ้งๆแล้วมันอยู่ได้นานมากๆนะครับ เท่าที่เราได้ทดลองเล่น แต่ทดลองเล่นเนี่ยมันยังไม่ใส่การ์ดนะสำหรับตรงเนี้ยเนาะอืมอย่างเช่นในส่วนของตัวอุราฮาร่านะครับ ที่เราเล่นเนี่ยมันยังไม่ใส่การ์ดนะครับ ถ้ามันใส่การ์ดเนี่ยผมบอกได้ว่าเผลอๆบางคนทำได้ประมาณสิบวิอะ <laughs> เออสิบวิสิบห้าวิประมาณนั้นน่ะเพราะว่าบางคนทำได้ยี่สิบกว่าวินะเนี่ยเห็นเปล่าอันนี้มันจะเก็บได้แค่สาม stack นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่ได้ใส่การ์ด มันไม่สามารถเพิ่มมาได้กว่านี้แล้วนะครับ มันจะได้แค่สามเนาะถ้าปกติเนี่ยเราใส่การ์ดเนี่ยมันจะได้ดีกว่านี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามาฝึกฝนตรงเนี้ยมันยังไม่นับการ์ด มันจะทำให้เราเห็นประสิทธิภาพของตัวละครได้ยังไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโคมามุระเนี่ยก็เลยเป็นทีมที่แบบว่าเฮ้ยเราต้องไปลองใช้ดูเองนะ มันเป็นทีมที่เสี่ยงเออนะครับไม่เหมือนกับในส่วนของ ตัวอุราฮาร่าหรือว่าตัวของพวกนี้นะที่เราแบบเฮ้ยได้เห็นแล้วว่ามันเป็น combo ที่เฮ้ยเราสามารถเล่นได้นะสำหรับในส่วนของโทเซนคานาเมะอย่างเงี้ยเนาะมันก็เป็น combo ที่เราสามารถเอามาเล่นได้แล้วมันก็เก่งด้วยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่านะครับว่าภาพรวมเป็นยังไงเนาะ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ตัวของอุราฮาร่าเนี่ยถ้าเราแบบว่าไม่ได้ fix ว่าเราจะเล่นแบบสายฟาดฟันสามตัวนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันลงแค่สองตัวนะครับ เราก็จะใช้เป็นเบียคุยะนะครับเป็นอิจิโกะบังไคนะ ทีมนี้ค่อนข้างที่จะเหมาะกับสายเติมสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าต้องมีอิจิโกะบังไคด้วยนะครับแล้วก็ต้องหาการ์ดนะครับ การ์ดต่ำๆเนี่ยต้องหาในส่วนของตัวอุราฮาร่านะครับหนึ่งใบแล้วก็ในส่วนของตัวอิจิโกะหนึ่งใบนะครับเพราะฉะนั้นมันจะหาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมันมันเป็น ทีมสายเติมอะนะครับ แต่ว่าถ้าเราแบบเฮ้ยผมไม่มีอุราฮาร่าพี่ผมเอาตัวบิคุยะมานะครับสามารถใช้ยาจิรุได้สองตัวนี้จะเป็นตัว support ที่ เล่นได้ทั้ง เอ่อทีมหลักแล้วก็ ทีมที่มันเป็นทีมที่แบบเราไม่ได้เล่นแบบว่าสายฟาดฟันทั้งสามตัวนะครับแล้วถามว่ายาจิรุนะครับมีบทบาทยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเอาอุราฮาร่าออกไป เราใส่ยาจิรุเข้ามาแทนนะครับ ยาจิรุเนี่ยการ combo ของยาจิรุเนี่ยนะครับเราแค่กด skill ของยาจิรุนะครับแล้วก็กดสลับตัวออกไปเลย เหมือนกับในส่วนของตัวเอ่อ อะไรอะอุราฮาร่านี่แหละครับเนี่ยแต่ว่ามันจะได้อันนี้มาครับอันเนี้ย แรงโจมตีจะเพิ่มขึ้นนะครับและจะหายไปเมื่อยาจิรุลงสนามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ต้องสลับยาจิรุเข้ามาเลยครับปึ๊บเราก็จะกดประมาณนี้เลยอิจิโกะกลับมาตีตีตีต่อไปเลยครับอ่านะครับก็จะประมาณนี้มันก็จะคงอยู่ถาวรนะซึ่งมันได้แค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า แล้วก็มันจะมีพวกการ์ดประจำตัวอีกนะครับสำหรับในส่วนของยาจิรุอันนั้นน่ะผมยังไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นะครับว่ามันจะดีหรือยังไงเนาะโอเคนะครับแต่ว่ามันก็พอที่จะเอามาใช้ในส่วนของตัวอุราฮาร่าได้นะแต่อุราฮาร่าจะดีกว่านะครับเนาะแน่นอนเลยครับเป็นตัว เอส เอส อาร์ เนาะแต่ เอส อาร์ ก็สามารถเอามาใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคสายฟาดฟันเนี่ยยืนพื้นก็ต้องมีทั้งสองตัวนี้แล้วก็จะมีอุราฮาร่าด้วยมันเรียกได้ว่าเป็นสามตัวยืนพื้นเลยก็ว่าได้นะเพราะว่า แน่นอนครับเป็นทีมที่เก่งที่สุดมันก็ต้องแพงที่สุดอยู่แล้วนะเหมาะกับพวกสายเติมนะครับถ้าเราเป็นสายฟรีเนี่ยเราไปรอเล่นเอ่อทีมทะลวงหรือว่าเราจะรอเล่นสายวิญญาณก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโอเค ต่อมาครับสายต่อยนะครับ สายต่อยหลักๆเนี่ยนะครับจะมีสามตัวก็คือโคโมมุระมีในส่วนของตัวของชิโฮอินแล้วก็จะมีของแชทคุงนะครับถ้าใครจะเล่นตัวของเนมุก็ได้เหมือนกันแต่ว่า อืมผมมองว่า ผมชอบแชทคุงมากกว่านะครับในการที่เราเอามา combo เนาะเพราะว่าตัวของโคโมมุระเนี่ย หลักๆเลยนะครับเขาจะเก็บเป็นในส่วนของตัว เอ่อสนามรบของเขาอะนะครับซึ่งมันจะต้องให้ตัวอื่นอะใช้ในส่วนของตัว skill นะครับ skill ใช้งานมันแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถ อืมใช้ตัว Q ผมกดเป็นตัว Q อะตัวสนามอะนะครับมันสามารถใช้งานตรงนั้นได้นะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวจัดดูนะนี่เลย มันก็ค่อนข้างที่จะ fix ไหมนะสำหรับสายต่อยนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะ fix แหละแต่ว่าถ้าเราไม่มีชิโฮอินน่ะเราสามารถใช้ตัวของเนมุแทนได้นะครับเพราะว่า การที่เรามีตัว damage แบบ สอง ตัวในสนามอะ ผมว่ามันไม่ค่อย ไม่ค่อย work เท่าไรเนาะ เออ แต่ว่าไม่นับโคมามุระนะ โคมามุระมันเป็นตัวที่เราจะต้องใช้อยู่แล้ว สำหรับตัวที่เอา damage มาตีอะ ถ้าเราไม่มีตัวของชิโฮอินเนี่ย เราสามารถใช้ทีมนี้ได้เลย มันจะเป็นทีมที่ เออ เล่นได้ดีนะ แต่ว่ามันจะให้ตัวของโคมามุระเนี่ยแบก damage คนเดียวนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะมี damage ถ้ามันทำได้เยอะนะ แต่ว่าถ้าถามว่าถ้ามันแรงๆเลยเนี่ย ตัวของชิโออินเนี่ยจะแรงกว่าอยู่แล้วนะครับเนาะ แต่ว่าก็ต้องมีพวกการ์ดพวกอะไรพวกนี้ด้วย มันจะแพงขึ้นกว่าตัวของเนมุ เพราะถ้าเราแบบงบน้อยอะ เรามีโคมามุระเนี่ย เราสามารถใช้ตัวของเนมุเนี่ยในการเล่นได้นะครับเนาะ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาลองชิโฮอินก่อนแล้วกัน ก็จะเอาเป็นตัวนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ เป็นเคนเมียวโอนะครับ การกด skill นะครับ เราก็จะกดของโคมามุระเนี่ยมาถึงเราจะกดก่อนเลยครับ ปึ๊บ แล้วก็จะกดกลับมาแชทคุงครับ แชทคุงเนี่ย อ่า จับทุ่มไปครับ แล้วกด Q ครับ แล้วกดสับตัวเลยครับ นี่ มันจะทำให้ตัวของไอ้ตัวที่เราสู้ด้วยเนี่ย มัน มันทำให้ล้มไปนะครับ เออ เดี๋ยวเอาง่ายกว่านี้ก่อน <chuckles> มัน มันยากเหลือเกิน มันต้องหลบทีเดียวไง <chuckles> มันยากเลย อันนี้คือเล่นในคอมมันผมหลบไม่ถนัดไง ถึงแม้ว่าจอมันจะใหญ่นะ แต่ว่ามันไม่พลิ้วเท่ากับเล่น เล่นในมือถือ ก็จะเป็นชิโฮอินเนาะ แล้วก็จะเป็นโคมามุระ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวแชทคุงนะครับ อ่ะ โอเค เราก็จะเอาโคมามุระขึ้นมาหน้านะครับ หลักๆเลยคือทีมเนี้ยมันได้เปรียบมากๆนะ ในการที่เราแบบ เฮ้ย โอ้โห เจอแบบบอสเก่งๆนะครับ แต่ว่าเราต้องเล่นพลิ้วๆหน่อยนะ แต่ว่าเวลามันอาจจะไม่ได้ดีนะ เพราะว่ามันจะต้องรอเก็บ stack อะ เนี่ยนะครับ แล้วก็กดกลับมา อ่า อาจจะต้องคำนวณเวลาด้วยนะ เพราะว่าแชทคุงเนี่ยเรายังไม่ได้ใส่การ์ดไง อ่า มันก็จะจับมา แล้วก็กดกลับมาครับ ทุ่ม แล้วกดสลับกลับมา เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ชิโออินกดค้างครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหม อ่า กด E ก่อน แล้วค่อยบังไค กดชุนโค ปึ้ง เนี่ยเราก็ตีต่อเนื่องไปครับ เราเก็บ เราเก็บให้มันครบสิบก็ได้ครับ ไอตัวของโคโมมุระ แล้วก็เพราะฉะนั้นเราก็กดกลับมาก่อน เนี่ย กดกลับมาตีก่อน นี่ครบแล้ว อ่า แล้วก็กดปึ๊บ เทนคินเมโอเลยครับ พอเรากดเก็บครบสิบแล้วเนี่ย เราก็กดมาถึงกด skill ใช้งานก่อนเลยนะ แล้วก็กดตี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 ต่อไปเรื่อยๆนะ อย่าเพิ่งกด ulti กลับไปนะ กดตีตีต่อไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็กด skill ใช้งาน พอมันใกล้จะหมดเนี่ย ใกล้จะหมดเวลาน่ะนะครับ มันก็ เราก็ค่อยใช้ในส่วนของ ulti นะครับ เพื่อที่จะให้มันคุ้มค่ามากที่สุด เห็นเปล่า มันจะเน้นแบบตียาวๆ มันจะไม่ได้เน้นแบบว่า เฮ้ย มันจะต้องเก็บเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันดีมากนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของตัวไอ้นี่บ้างนะครับ ตัวของเนมุบ้างนะ ว่าเป็นยังไงเนาะ ไป อันนี้คือทีมประหยัดนะ เออ ทีมแบบสายประหยัดอะ ไม่ ไม่ ไม่ก็เป็นสายเกลือ <chuckles> <laughs> สายเกลือ อ่า เรียกว่านี่ครับ มาถึงครับ จับทุ่มไปครับ แล้วกด Q ต่อ อ่า เนมุเนี่ยมันยังใช้ skill ไม่ได้เห็นเปล่า มันต้องรอทำ combo ก่อน อ่า ถึงจะกด skill ได้ อันนี้คือมันจะช้าไปเห็นเปล่า ถ้าเป็นชิโฮอินเนี่ยเราจะได้ในเรื่องของ damage ไปเลย แล้วก็ตีๆๆต่อไปเรื่อยๆเลย ก็ค่อยๆเก็บมาเนาะ อืม ครับ ผมมองว่า ตัวของเนมุเนี่ยก็เล่นได้ เล่นได้แต่ว่าเราใช้เป็นตัว ตัวชิโฮอินน่ะจะดีกว่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูใหม่ กด buff ไปครับ ปึ๊บ ก็มาครับ จับทุ่มไป แล้วก็กด Q นะ อันนี้ก็ต้องตี ปัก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  อ่ะ แล้วกด E แล้วกด Q ครับ ปึ๊บๆ เห็นไหม อ่ะ แต่มันก็ได้อยู่นะ เออ combo มันก็ได้อยู่ อันนี้ก็จับทุ่มไป เห็นเปล่า แล้วก็กด แล้วก็กดกลับมา ปัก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  อ่ะ แล้วก็กดเตะต่อยไปเลย อืม อันเนี้ยได้เจ็ดแล้ว เออ อันนี้มัน combo ผมว่ามัน มันไวกว่าชิโฮอินอีกนะ แต่ว่าอาจ อาจจะแบบเท่าๆกันได้ ผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกเวลา อ่ะ อันนี้ก็เก็บสิบแล้วนะ เฮ้ย แต่อันนี้มันเหมือนกับมัน มันเล่นง่ายกว่านะ เออ ผมว่า ถ้าใช้เป็นเนมุอะ มันเก็บ มันเน้นแบบตัวโคโมมุระง่ายกว่า เออ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกอะผมว่าเล่นเป็นเนมุไปก่อนก็ได้นะครับ เนี่ยแล้วก็ตีไปเรื่อยๆ ตีไปเรื่อยๆครับ รอจนกว่าไอ้เนี่ย เทนเคนเมโอเนี่ยมันจะโหลด skill นะครับ แล้วก็กด skill ปุ๊บ แล้วก็กด ulti เออ อ่ะ อันนี้คือยังไม่มีการ์ดนะ แค่ไม่มีการ์ดเนี่ย ทีมเนี้ยก็เป็นทีมที่แบบที่โกงแล้วนะ แต่ว่าอย่างที่เห็นเนาะ มันเวลเยอะแล้วนะ เวลแปดสิบห้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่ามันเก่งตอนหลังๆนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสายต่อไปนะครับ สายต่อไปก็คือสายทะลวง อันนี้เราก็น่าจะได้เห็นกันอยู่แล้วมั้ง <laughs> เออ นะครับ มันจะมี damage ที่เราจะต้องใช้เนี่ยนะครับ ก็คือตัวของอิคาคุกับอิชิดะนะครับ อืม สองตัวเนี้ยนะครับ เราจะใช้ตัวไหนก็ได้ ถ้าเราใช้ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็คือแบบถ้าเราแบบไม่ได้เอาไปลงหอนะ ก็จะใช้ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาความง่ายหน่อยนะครับ ก็จะเป็นอิชิดะนะครับ อิชิดะจะง่ายกว่านะครับเนาะ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะจัดทีมแบบว่าทีมสามก็ประมาณนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะเอาตัวอิคาคุออกไป เราใช้ทีมประหยัดก็จะเป็นทีมของอาบาไลก็ได้นะครับ อืม เอาอาบาไลมาเป็นตัวเสริม <laughs> อ่ะ แต่ว่าถ้าทีมประมาณเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นตัว damage แบบสองตัวเลยนะครับ สามตัวเลยด้วยซ้ำนะ แต่ว่า damage ที่เราจะมายืนหลักอ่ะ ก็จะเป็นแบบอิคาคุอยู่ดีนะครับ แล้วก็เอาอิชิดะมาเป็นตัวสอดแทรกอ่ะ เออ นะครับ ก็เอาไว้เป็น damage อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะใช้ตัวของ เอ่อ คานาเมะเนี่ยใช้ทำการกด skill อย่างเดียวเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะ ผมขออนุญาตเล่นเป็นธรรมดาแล้วกันเนาะ มัน เล่นยากนะครับนะ เราก็จะเอาโทเซนคาราเมะนะครับ อันนี้จะเป็นทีมที่เราเห็นกันอยู่แล้วล่ะเนาะสำหรับตัวของกุราฮาร่านะ เพราะฉะนั้น เราก็จะกดให้ดูด้วยแล้วกัน น่าจะดูเป็นตรงนี้ดีกว่า ดูเป็นตัวที่เราเคยทำเวลาไว้ดีกว่าเนาะอ่ะผมอยู่อันดับแปดไม่เป็นไร นี่ครับ คนที่เขาทำเวลาไวสุดเนี่ยอยู่ที่สามสิบเอ็ดนะ บางคนก็ทำได้ประมาณยี่สิบกว่าวิเลยนะ อ่ะมาดูอันนี้ที่ผมทำไว้ได้นะ อืมอันนี้จะเป็นทีมที่แบบ combo เลยนะ มาถึงก็กดอุราฮาร่าแล้วก็กดอุราฮาร่ากดค้างสองทีนะ อิชิดะเนี่ยยิงไปเลยครับ ยิงไปเลยครับ ไม่ต้องไปกลัวมันว่ามันจะตีเราเห็นปะมันมีการยิงแล้วมันกระแทกได้ด้วยนะ เนี่ยเรายิงไปประมาณสามชุดอะ สองชุดกว่าๆแต่ผมอะก็กดเลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บสับมาปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยก็กด skill แล้วกดตีสักหน่อยหนึ่งแล้วกดอุราฮาร่า อุราฮาร่าจะกดสองทีนะครับ แล้วก็กดอิชิดะกลับมายิงเหมือนเดิม เนี่ยเราก็ยิงไปเรื่อยๆครับ เน้นว่าต้องยิงให้โดนนะ ถ้าแบบบางทีอันนี้มันเป็นบอสไง มันยิงลำบากนะครับ มันทำให้ศัตรูเนี่ย มันไม่อยู่นิ่ง ถ้าเรามันไม่อยู่นิ่งเนี่ย แล้วตัวของคานาเมะเนี่ยตีไม่โดนเนี่ย มันทำให้คานาเมะเนี่ยเก็บ ulti ยากนะครับ อืม มันจะไม่สามารถ ulti ได้นะ อันนี้คือการที่เราทำเวลานะ มันจะต้องเป๊ะอะ จะต้องโดนอะ <laughs> นี่ เห็นเปล่า มันก็จะมีการติดแบบเลือดไหลตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งติดเลือดไหลเยอะ มันก็จะยิ่งดีนะ มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องเล่นแบบว่าเป็นทีมเฉพาะนะครับ แล้วถามว่าถ้าเราเล่นอิคาคุได้ไหมนะครับ อิคาคุเนี่ยก็เล่นได้เหมือนกัน แต่ว่า อิคาคุมันเป็นตัวที่เป็นตัวระยะใกล้ไง เออ แต่ว่าถามว่ามันมันตีแล้วศัตรูกระเด้งกระดอนไหม กระเด้งกระดอนนะครับ เออ มันก็เหมือนเหมือนกับในส่วนของอิชิดะแต่มันเป็นแค่ตัวตีใกล้เห็นไหมเขาต้องเสียเวลามาอ้อมหลบ อ่ะเนี่ย เพราะว่าถ้ามันเป็นบอสตัวอื่นเนี่ย มันอาจจะกระกระเด้งกระดอนได้นะ เออ เนี่ย มันก็มีแบบผมเห็นคน คนจีนน่ะเขาก็กดอย่างเงี้ย ตีๆเนี่ยเห็นว่ามันจะหมุนอย่างเงี้ยปึ๊บๆๆๆมันก็ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยศัตรูแทบไม่ได้ตีเลย ถ้ามันเป็น พี วี พี เนี่ยเราก็ยิ่งหนักเนาะ เพราะฉะนั้นเกมเนี้ยผมว่า พี วี พี อาจจะยังไม่มีนะ เออ อาจจะมีแค่แบบการที่เราตีบอสแข่งกับคนอื่น ตีทำเวลา ตีเก็บแต้มเนาะ เออ เนี่ยมันต้องหลบเยอะกว่า เห็นไหม ที่ผมเล่นน่ะไม่ต้องไม่ต้องหลบอะไรเลย แต่ว่าถ้าคนถ้าคนชำนาญน่ะก็แทบไม่ต้องหลบเลยครับ เออ นะครับ แต่ว่าต้องชำนาญไง <laughs> เออ ต้องชำนาญนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับสำหรับในส่วนของการที่เราจะ ulti นะครับ ถ้าจะให้แรงเนี่ย เราต้องกดในส่วนของ ulti อุราฮาร่าก่อนนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มในส่วนของที่ dam นะครับ มันทำให้เราตีได้แรงยิ่งขึ้นนะ อ่ะโอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวทีมสายทะลวงนะครับ ต่อมานะครับ ทีมสายวิญญาณ สายวิญญาณตอนนี้มันค่อนข้างที่จะเสียเปรียบสายอื่นนะครับ เพราะว่า ตัวมันน้อย <laughs> ตัวมันน้อยนะครับ ก็จะมีลูเคียมีน้องอูรุรุ แล้วก็จะเป็นตัวของโอริฮิเมะนะ อันนี้ก็คือจะสามตัวหลักเลย แต่ว่าถ้าเราจะเล่นจริงๆเนี่ยนะครับ เราก็เอาโอริฮิเมะออกไปนะครับ แล้วก็เอาเป็นตัวของ เอ่ออุราฮาร่าเข้ามานะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่จะช่วยเพิ่ม damage ให้กับในส่วนของตัวอุรุรุได้แรงยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่า มันก็จะไม่มีคอ คอเนี่ยมันจะมีแค่ตัวของ ตัวของลูเคียนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการแบบว่า เฮ้ย ลูเคียนะครับ เราก็สามารถเอาลูเคียออกไปได้ แล้วก็เอาอิชิดะเข้ามาแทนนะครับ ทีมนี้จะเป็นทีมที่ผมเคยทำ combo ไปแล้วนะ ก็คือใช้ combo อิชิดะตีฟรีนะครับ อุราฮาร่าจะเป็นตัว buff ให้กับอุรุรุยิง มันจะเป็นทีมที่แรงมากๆนะครับสำหรับทีมนี้ แต่ว่า มันจะต้องผสมกันนะครับ ผสมกันเลยนะ แต่ว่าถ้าเราแบบ เออ รอในส่วนของโทชิโร่นะครับ มันก็จะได้เช่นเดียวกันนะ เพราะว่าตัวของ เอ่อ โทชิโร่เนี่ยนะครับ น่าจะมีคอนะ หรือว่าอาจจะไม่มีคอก็ต้องใช้ตัวของลูเคียอยู่ดีครับ ใช้ลูเคีย แล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโทชิโร่นะครับ อืม แต่ว่ามันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าโทชิโร่มันเป็นตัวยืนเอาไว้ตี damage อยู่แล้ว ตัวเนี้ยจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอาจจะต้องเอาโทชิโร่นะครับ เล่นคู่กับลูเคีย แล้วก็ต้องเอาตัวของอุราฮาร่าเข้ามาเสริม แต่ว่าถ้าเราจะเล่นจริงๆเนี่ย ถ้าเป็นสายแบบวิญญาณโดยเฉพาะเลยเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้ครับ โอริฮิเมะ โอริฮิเมะจะมีการ buff ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ สำหรับในส่วนของตัวสายวิญญาณนะครับ เป็นสายที่แบบเก่งอนาคต <laughs> ตอนนี้ยังไม่เก่งนะครับ ไปเก่งในอนาคตนะ เออ เป็นสายที่แบบของน้อยที่สุดแล้วนะครับ โอเค มาถึงนะครับ จะเป็นลูเคียเนาะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของอิโนอุเอะไม่มีอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้แล้วกันนะครับ สำหรับการที่เราใช้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลงไปเล่นให้ดูเลยนะครับ อ่า ผมไม่ได้ปั้นมาไว้ป่ะเนี่ย อุรุรุ โอเค จัดลงทีมอยู่นะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวอุราฮาร่าเป็นลูเคียนะครับ แล้วก็เปลี่ยนนี้เป็นตัวนี้นะครับ ไป ก็จะใช้ตัวของสนามเนี่ย หรือว่าคอเนี่ย เป็นของตัวลูเคียนะครับ มา ไปเลยครับ เดี๋ยวเราลงไปลองดู ทีมนี้มันจะต้องเล่นคู่กับโทชิโร่จริงๆนะ ถ้าใครแบบว่ารอหุ้นขึ้นเนี่ย ก็รอตัวของโทชิโร่ได้นะครับ มา องค์ที่สิบ หน่วยที่สี่ ยามาดะฮานาทาโร่นั่นเองนะครับ <laughs> เป็นไง ก็จะกด skill ไปก่อนครับ แล้วก็กดอิโนอุเอะกลับมาครับ หรือว่าเอาอิโนอุเอะเปิดก่อนก็ได้ครับ แล้วก็กดเป็นอุรุรุ อ่ะ อิโนอุเอะเนี่ยจะได้ในเรื่องของการ buff นะ damage ที่สร้างเพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้ แล้วก็กดตีไปครับ อุรุรุ เนี่ยเราก็จะรำไปเลยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บ ยิง ปัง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  เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นตัวของ damage ของอุรุรุตัวเดียวเลยนะครับ แล้วก็กด skill Q ไป ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับในส่วนของการที่เราเล่น แต่ณปัจจุบันนี้ต้องเล่นทีมผสมก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดทีมผสมให้ดู แต่ว่าอันนี้จริงๆผมเคยทำคลิปไปแล้ว แต่ตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่มีในส่วนของตัวอุราฮาร่านะครับ ทีนี้ถ้าเรามีอุราฮาร่าแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ มาดูกัน ทีมที่เราจะใช้นะครับ ก็จะเป็นอุราฮาร่าเปิดก่อนนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวอิชิดะคุงนะครับ อ่ะ เพราะว่าเราจะเอาคอของอิชิดะเนาะ แล้วก็จะเป็นอุรุรุครับ ประมาณนี้ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเราจะเอาคอของเบียวคุยะก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเอาเป็นเบียวคุยะแล้วกันเนาะ เผื่อว่าบางคนแบบมีหลายตัวไง เออ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบผมที่เป็นที่ ที่เกลือ <chuckles> ที่เกลือนะครับ ก็คือจะต้องใช้เป็นในส่วนของตัวอูริวนะครับ อ่า แล้วก็กดกลับมาครับ ปึ้ง เนี่ย กด Q ไปครับ แล้วมันจะทำ combo ง่ายด้วยนะ เพราะว่าตัว ตัวเนี้ย มันกด skill เนี่ย skill ตีค้างอะ มันก็จะทำให้เราใช้ skill ของนี่ครับ เบียคุยะได้แบบต่อเนื่องเลยนะครับ เออ แล้วก็กดกลับมาได้เลยครับ ปึ๊บ เห็นเปล่า เนี่ย แล้วแค่กด Q เนี่ย กด กดตีค้างเนี่ย ยืนตีค้างเฉยๆอะ เพราะว่าเบียคุยะถ้าเรากดใช้งาน skill หรือว่าเรากดใช้งาน skill แบบแยกย่อยอะ มันก็จะทำให้เราสามารถใช้ในส่วนของตัวเซมบุงซากุระเนี่ยที่เก็บเอาไว้ได้นะ เนี่ย เปี้ยง แล้วกดค้าง กดเปี้ยง อ่ะ เราก็แค่กดค้างอะ เนี่ย เดี๋ยวหลบก่อนนะ ปึ๊บ กดค้างเนี่ย ยิงไป กดค้างไป ยิงไป เห็นไหม แค่เนี้ยนะครับ มันก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นได้ดีนะ แต่ว่าถามว่าเปลืองไหม มันก็เปลืองแหละ เพราะว่าส่วนตัวผมมองว่าเกมนี้มันหาเพชรยาก การที่เราจะหาตัวละครสองตัวเนี่ยนะครับ ถ้าเราแบบว่าได้มาหนึ่งตัวแล้วเนี่ย อ่า ได้มาจากตรงที่มันลดราคาหนึ่งตัวแล้ว ถ้าเราจะเอาการันตีเนี่ยนะครับ เราก็จะเลือกอีกหนึ่งตัว แต่ว่าผมอะจะสุ่มตู้นี้ก่อน อืม ผมจะสุ่มอันนี้ก่อนนะครับ ผมสุ่มเพิ่มไปสามสิบครั้งแล้วไม่ออกครับ ผมจะให้มันออกตู้นี้ก่อนแล้วค่อยไปดูว่าเรายังขาดตัวอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเราเลือกการันตีไปเลยเนี่ย มันจะยุ่งยากต่อชีวิตเรามากนะ เพราะว่าอนาคตเราอาจจะแบบได้ตัวซ้ำ โอ้ ชุนโคครับผม อย่างเงี้ย เราได้เป็นชิโฮอินมาครับ อ่า ได้เป็นสายต่อยมา ไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> สายต่อย เอามาทำอะไรอะ <chuckles> เอามาทำอะไรอะ แต่ก็เอามาเล่นได้ครับ เออ เอามาเล่นได้ เพราะว่าอุราฮาร่ามันเล่นได้กับทุกทีมอยู่แล้วนะ เราก็จะเล่นอุราฮาร่านะครับ แล้วก็เอาเป็นในส่วนของตัวชิโฮอินนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นอิชิดะนะ เออ อาจจะเป็นอิชิดะหรือว่าจะเป็นยาจิรุก็ได้นะ ถ้าเราแบบไม่ได้สนใจว่าเราจะมีตัวของสนามหรือเปล่า แต่ถ้าเราสนใจตัวสนามก็จะเป็นอูริวนะครับ อ่ะ โห แต่ผมอยากเล่นตัวนี้ว่ะ อูรุรุ เออ อ่ะ เออ แต่ก็ ก็ได้อยู่นะ ก็ได้ ก็ได้อยู่ ก็ได้ แต่ว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ หลักๆคือเราต้อง ต้องเก็บตัวคอไงนะครับ ถ้าใครจะเลือกตรงเนี้ยนะครับ เลือกเป็นตัวคอนะครับ ก็คือตัวของโอมุระนะครับ ตัวคานาเมะ ตัวอุราฮาร่าโนหนึ่งเลยนะ ต้องเอามาก่อนนะครับ แล้วก็เบียคุยะ ไอ้สองตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเกลือ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่มี มันไม่มีตัวของคอสนามรบนะครับ ถ้าเราได้มาก็เอามาเป็นทีมแบบทีมเสริมได้ แต่ว่ามันไม่เหมาะกับการที่เราสุ่มได้ <chuckles> เพราะว่ามันมีตัวอื่นที่มันแทนได้เนาะ อย่างที่บอกไป อย่างตัวของไอ้โล้นใช่ไหม เราก็ใช้ตัวของ เอ่อ อูริวแทนได้ อย่างเช่น ตัวของเนี่ย ชิโฮอินน่ะนะครับ เราก็จะใช้ตัวของเนมุแทนได้นะ หรือว่าจะใช้ตัวอื่นๆก็ได้ เห็นเปล่า มันก็คือตัวเกลือ <laughs> โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับทีมคอมโบเนาะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ